การแต่งหน้าไล่หัวนอนปลายเท้านั่นคืออะไรกัน ถึงจะได้ยินมาจนชินชา แต่ร้ายแรงกว่าข่าวลืออีก เฮ้อ ไม่รู้ว่าจะต้องวางสายตาไว้ตรงไหนกันแน่ เอ่อ อะไรครับ เอื้อ เฮือก ตายจริง ทำไมถึงได้ทำตัวไร้มารยาทอย่างนั้น ท่าน ทะท่านหญิงเดโบราทำไมจู่ๆก็ทำอย่างนี้ล่ะครับ มือมันลื่นน่ะ หืม คราวนี้ก็ข้อมือพลิก เฮือก ภาพสะเทือนใจชนชั้นสูงที่จิตใจบอบบาง โอ๊ย เลเลดี้ทะทำไมถึงได้ทำตัวหยาบช้าอย่างนี้ล่ะครับ ท่านหญิงเดโบราหน้าของเซอร์เต็มไปด้วยความมัน มือฉันก็เลยลื่นนะคะ ถามเพราะไม่รู้หรือไง เช็ดหน้าบ้างนะคะ เพราะแกมันคือเศษสวะ ที่เล่นชู้กับสาวใช้ยังไม่พอ แกผลักภรรยาที่ตั้งท้องลงจากบันไดจนขาหัก ตายจริง ฉันกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย ใครเชิญผู้หญิงประหลาดนั่นเข้ามาร่วมงานเลี้ยงกันนะ เฮ้ยชวนนินทากันตามสบาย พูดไปแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ ฉันเป็นถึงคนที่ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อย่างลูกสาวของดยุคชีมัวเลยนะ ฉันเดโบราฉันมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคงต้องตักเตือนซะหน่อยแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ ไว้เขาเตสลิฟิก พูดมาสิคะ ไว้เขาสเตส ฟอฟอ คือทะท่านหญิงอย่าดื่มหนักเกินไปนะคะ ฉันเป็นห่วงสุขภาพคุณ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมคะ อะไรกัน จู่ๆก็เข้ามาพูดด้วย ประหม่ามากเลยนะ ใจหายใจคว่ำหมดเลย เดโบราชีมัว ที่เลื่องลือกันว่าร้ายกาจต่างจากตัวฉันที่ คลี่คลาด ความในใจของเดโบราตอนโยนผ้าเช็ดมือ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องรู้สึกผิด หมอนั่นควรจะโดนกระทืบด้วยซ้ำ เช็ดหน้าบ้างนะคะอืม อย่างหงอเลยดีกว่า เพราะจากนี้ไปฉันจะไม่เป็นคนดีและน่าสมเพชแบบเมื่อก่อนอีกต่อไป ฉันจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในฐานะนางร้ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะถูกจับได้ว่าฉันเป็นคนหัวอ่อน ไม่ได้เด็ดขาด ใช่ ฉันเคยเป็นคนหัวอ่อน พี่ฮันจุน โดฮี ตอนนี้พี่ต้องการเงินหนึ่งแสนวอน จู่ๆป้า ก็เหลือตัวคนเดียว ฉันเศร้ามากเลย โห พี่ฮันจุนผู้น่าสงสาร โอนแล้วค่ะพี่ สู้ๆนะคะพี่ ขอโทษจริงๆนะ ถ้าพี่มีเงิน พี่จะคืนให้ทันที เธอคือนางฟ้าจริงๆ โดฮี ทำไมญาติถึงเสียทุกสัปดาห์เลยนะ แจ้งเตือน ธนาคาร ศูนย์ศูนย์ คุณยุนโดฮี โอนเงินให้คุณคิมฮันจุน หนึ่งแสนวอน ยอดคงเหลือ สามพันหนึ่งร้อยวอน เฮ้อ จะว่าไปส่งไปตั้งนานแล้ว ยังไม่มีใครตอบกลับมาเลย วิศวะเคมี สาขาอินทรีย์เคมี กลุ่มสาม ทุกคนช่วยส่งข้อมูลที่เรียบเรียง แล้วส่งภายในวันนี้นะคะ ทำการบ้านหรือยัง ยังเลย พี่ครับ ขอโทษนะครับ ผมเป็นไข้อ่ะ วันนี้ฉันมีฝึกทหาร ส่งพรุ่งนี้ได้ไหม โทษที ขอโทษนะคะ พี่ วันนี้แม่ฉันไม่สบาย ครั้งนี้ขอผ่านนะคะ เออ ฮ่า วันนี้คงต้องไปห้องสมุดอีกแล้วสินะ หาว หิวมากเลย อย่างน้อยก็กินข้าวปั้นดีไหม เหลือเงิน สามพันหนึ่งร้อยวอน อ่า ของใหม่น่ะ อย่าเหยียบสิวะ ไอ้นี่ นั่นมัน limited หายากไม่ใช่เหรอวะ ของพรีเมียมด้วย หายากจะตาย พี่ฮันจุนเหรอ ทำไมคนที่ควรอยู่ที่งานศพถึงมาอยู่ที่นี่ ขอทานอย่างนายเอาเงินมาจากที่ไหนกัน จับคนหัวอ่อนได้หนึ่งคนน่ะ ยุนโดฮี อิจฉาหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า ยุนโดฮี อ๋อ ฉันพอจะรู้จัก คนหัวอ่อน งั้นเหรอ ฉันเป็นสุดยอดคนหัวอ่อน ถึงขนาดที่ได้ยินชื่อ ก็รู้จักแล้วงั้นเหรอ ใครอยู่กลุ่มเดียวกับยายนั่นก็สบายสุดๆ เพราะยายนั่นทำเองหมดเลย ว่าแต่ให้เงินด้วยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่บอกว่าญาติเสียก็โอนให้ทันที ทุกสัปดาห์เลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโห เป็น เอ ที เอ็ม หรือไง อึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่มันคนหัวอ่อนแห่งชาติไม่ใช่หรือไง โดฮี ฉันชอบที่เธอเป็นคนดี ไม่ แฮก แฮก ตืด ตืด อืม แม่ นี่ แก ทำไมยังไม่กลับบ้าน มีอะไร รีบกลับมาล้างจาน แล้วก็หาข้าวให้โดจุนด้วย แม่มีนัดต้องออกไปข้างนอก เด็กนั่นทำเองไม่ได้หรือไง พูดอะไรของแกน่ะ นางเด็กนี่หาข้าวให้น้องชาย เพียงคนเดียวไม่ได้หรือไง มันไม่มีมือไม่มีเท้าหรือไง ทำไมต้องคอยรับใช้น้องชายที่โตแล้วด้วย แกนี่มัน ตืด ตืด โดฮีของเรานิสัยดีจริงๆ คำพูดนี้ หมายความว่าพ่อโดฮีเป็นคนหัวอ่อน ฉันก็เลยสบายมาก ฉันน่าจะรู้ความหมายของมันตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าทำไม ฉันถึงเพิ่งตระหนักเรื่องสำคัญได้ ในตอนที่ความตายจะคืบคลานเข้ามา ฉันตายไปอย่างไร้ค่า แล้วก็เข้ามาสวมร่าง ในนิยายชีวิตรันทด ฮาเลม สิบแปดบวก อย่างกล้ำกลืน หนามทมิฬ ในร่างของนางร้ายเดโบราชีมัว เป็นนางร้ายก็สบายดีนะคะ เริ่มต้นณบัดนี้ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แต่ละคลิปที่เราตัดไปเหนื่อยมากเลยนะคะ งั้นก็ขอบคุณที่ดูจบนะคะ ขอบคุณนะ การลงคลิปอาจจะนานหน่อย จะช่วยรอหน่อยนะคะ เราจะพยายามที่สุดเลย บ๊ายบายค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ